เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ การมาทำงานโรงงานนะครับ อุตสาหกรรมในเกาหลีนะครับ ว่าเราควรทำอย่างไรบ้าง ถ้าเราไม่เคยทำนะ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำ ประสบการณ์ให้ฟังนะครับ สวัสดีครับ อุ้มเขยภูเก็ตนะครับ วันนี้ ผมจะไปตัดผมนะครับ เพิ่งเลิกงานนะครับ ทำโอวันเสาร์เพิ่งเลิกงาน ไม่มีเวลาตัดผมกันเลยทีเดียว เลิกห้าโมงครึ่ง ออกไปตัดผมซะหน่อยนะครับทำโอวันเสาร์ครับ เหมือนเดิมครับเงียบ รู้สึกว่า แถวนี้ก็ไม่ค่อยจะได้ทำโอกันแล้วนะดูแล้วนะเงียบๆนะครับ โรงงานส่วนใหญ่แถวนี้จะไม่ค่อยมีต่างด้าวผมดูแล้วนะครับ ถ้าโรงไหนมีต่างด้าวจะจะมีโออยู่โอเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ย ได้ทำโอกันอยู่ ช่วงนี้โรงงานเถ้าแก่ผมเยอะมากนะครับงานเยอะนะครับ ไม่มีเวลาเลยผม ช่วงนี้มีงานผมก็ ขยันทำหน่อยนะครับเพราะว่า ใกล้จะครบแท็กแล้ว เก็บหน่อยนะครับ ผมจะมีมีเรื่องมาเล่าให้ฟังนะครับทุกคน มีเรื่องมาเล่าให้ทุกคนฟังด้วยวันนี้นะครับ จำคลิปที่ผมบอกว่า น้องฟิลิปปินส์ที่โรงงานโดนโดนยกเลิกสัญญาครับ
น้องขึ้นไปออฟฟิศนะครับ ไปคุยนะครับ เรียกขึ้นไปออฟฟิศไปคุย บอกว่าไม่เอาแล้วนะครับ เขาให้เหตุผลว่า ทำงานเฉื่อยทำงานช้านะครับ แล้วก็ ไม่ฉลาดประมาณนี้นะ
เอ่อไม่รู้เถ้าแก่อารมณ์ไหนนะครับ อารมณ์กลับไปกลับมาอีกแล้วน้องที่ทำงานคู่กันกับผมนะ สรุป เถ้าแก่เก็บไว้นะครับเถ้าแก่เก็บไว้อยู่ ผมก็รู้สึกดีใจกับน้องนะครับแรกๆน้องอาจจะเฉื่อยนะครับแต่ว่าช่วงหลังมาเนี่ย ก็คือน้องเป็นงานหมดแล้ว ทำงานเป็นหมดแล้วนะครับจะจะคัดคน คนที่มาใหม่นะครับจะเอาคนที่มาใหม่นั้นออกไม่รู้ว่าจะเอาออกจริงอีกหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่ารู้สึกว่าเถ้าแก่ กลับลำกลับไปกลับมาเหลือเกินตอนแรกนะเห็นบอกว่า จะให้น้องมาร์คที่น้องที่ทำงานกับคู่กับกับผมนะครับ จะให้ออกสิ้นเดือนเนี้ยวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์เนี่ย สรุปแล้วก็ว่าจะเก็บไว้ว่างั้นนะครับ เพราะว่าหัวหน้างานช่วยพูดช่วยคุยอะไรไปด้วยมั้งนะครับว่า เนี่ยมาร์คทำงานเป็นแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทำงานเป็นแล้ว แล้วช่วงนี้ก็งานเยอะด้วยประมาณนี้แหละ เหตุผลผมว่าน่าจะงานเยอะแล้วไม่ยังไม่กล้าเอาคนออกนะครับช่วงนี้นะแล้วผมก็จะอยากอยากบอกทุกคนนะครับ สำหรับน้องที่จะ กำลังเข้ามาทำงานใหม่นะ ใครไม่เคยทำงานโรงงานอะไรเงี้ย อาจจะผมอาจจะเรียกว่าแนะนำดีกว่านะครับเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ การมาทำงานโรงงานนะครับอุตสาหกรรมในเกาหลีนะครับ ว่าเราควรทำอย่างไรบ้างถ้าเราไม่เคยทำนะเดี๋ยวผมจะมาแนะนำ ประสบการณ์ให้ฟังนะครับถ้าเราเข้ามางานงานใหม่ๆเนี่ยสิ่งที่เราจะเจอเลยถ้าเราไม่เป็นนะครับ เราจะรู้สึกลนลานเวลาเขาสั่ง พอยิ่งทำฟังภาษาไม่รู้เรื่องเขาตะโกนตะคอกใส่เงี้ยยิ่งลนลานไปใหญ่ครับทำอะไรไม่ถูกแล้วจับหยิบจับโน่นจับผิดจับถูกนะครับผมก็จะมาบอกเทคนิคนะครับเล่าให้ประสบการณ์ให้ฟัง ว่าควรจะทำอย่างไรการทำงานในเกาหลีนะทุกคน งานโรงงานนะถ้าเรามาทำงานร่วมกับเพื่อนร่วมงานมีคนสอนมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ให้เรารู้จักสังเกตนะเวลาทำงานสังเกตงานดีงานเสีย งานดีเป็นอย่างไรงานเสียเป็นอย่างไรนะครับ ถ้างานมีปัญหาอย่าทำต่อนะครับ ทำไปแล้วงานมีปัญหาหยุดไว้ก่อน ไปแจ้งหัวหน้าให้ทราบก่อนอย่าฝืนทำเด็ดขาดนะครับ พอสุดท้ายเราก็โดนอยู่ดีนะครับคือเราไปแจ้งหัวหน้าก่อนครับแจ้งหัวหน้าให้ทราบว่าเออนี่งานมันเป็นอย่างนี้ทำต่อได้ไหม หรือหยุดก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ที่ที่ที่สำคัญนะครับคือความเร็วความคล่องแคล่วกระฉับกระเฉงในการทำงานนะ ต้องมีความกระฉับกระเฉงเอ่อ กระฉับกระเฉง คล่องแคล่วว่องไวนะครับ ไม่ใช่ไวแล้วทำลนลานทำมั่วนะไม่ใช่นะครับทำให้ดูคล่องแคล่วนะครับเหมือน ไอ้คน น้องเอ่อที่ที่เข้ามาใหม่ที่เท่าแก่ว่าจะเปลี่ยนกับน้องมาร์กอ่ะจะเอาออกนะครับอันนี้ทำงาน ช้านะครับ ใหม่ๆก็ทุกคนแหละนะครับ ช้าทุกคน แต่เราต้องดูคนเก่าเขาด้วยว่าเขาทำอย่างไร งานมันถึงเร็วอะไรอย่างเงี้ยนะครับว่าเขาทำทำงานยังไงนะครับ ดูเขาแล้วก็จำแล้วก็มา หัดทำให้มันเร็วขึ้นเหมือนเขาเหมือนที่เขาทำนะครับไอคนที่เท่าแก่เปลี่ยนว่าจะออกเนี่ยไอแล้วไอคนที่มาใหม่นะครับเชื่อมเชื่อมงานอยู่ตัวนึง ตั้งแต่เที่ยง จนถึงพักเบรกบ่ายสามโมงครึ่งนะครับงานตัวนั้นไม่เสร็จ นะครับ เท่าแก่ก็จ้องตั้งแต่ตอนอ่าเริ่มเข้างานช่วงบ่ายแล้วแหละครับ ว่าจะทำเสร็จตอนไหน พอบ่ายสามโมงครึ่งเท่าแก่ก็กลับกลับลงมาดูนะครับสรุปงานตัวนั้นไม่เสร็จนะทุกคน แล้วคราวนี้เท่าแก่ก็โวยวายขึ้น ชี้มาหาผมเรียกผมไป ให้ผมไปเปลี่ยนให้ผมไปเชื่อมแทนนะครับ แล้วก็ ให้คนใหม่มา มาเป็นผู้ช่วยเครื่องพับพับเหล็กกับกับลูกพี่ผมนะครับ ให้มาจับมาแทนชั่วคราวนะครับ แล้วให้ผมไปเชื่อมงานที่ว่าตัวนั้นที่เชื่อมอยู่ปกติ ผมเชื่อม ชั่วโมงหนึ่ง จะได้สี่ตัว สามสามตัวสี่ตัวนะครับ แต่คนใหม่เขาไม่เคยรู้ไม่เคยไม่มีใครสอนเขาด้วยนะครับ เขาก็ทำช้าเป็นธรรมดาเข้าใจอันนี้เข้าใจนะครับ สามชั่วโมงตัวถึงไม่เสร็จ <laughs> คิดดูเอาแล้วกันนะครับ แล้วก็เท่าแก่อาจจะไม่เข้าใจด้วยนะครับ แล้วคนสอนก็ไม่มีนะครับ เพราะว่าคนก็กระจัดกระจายกันนะครับ แล้วพอเจออย่างนี้ปุ๊บ คนซวยก็คือคนงานเข้ามาใหม่ ไม่มีคนคอย คุมคอยสอน คอย กำกับข้างๆด้วยอย่างเงี้ย ก็เลย เท่าแก่มองว่า ทำงานอืดทำงานช้าก็เลยซวยไปเลย ก็เลยจะโดนคัดออก มันก็จะเป็นซะอย่างนั้นนะครับ ผมอยากจะบอกนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับ การทำงานโรงงานนะ เราทำไปเนี่ย นะทุกคน งานส่วนใหญ่ในในโรงงานจะเป็นพวกผลิต สายงานการผลิตอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทุกโรงงานนะครับ ส่วนใหญ่จะต้องเช็คจำนวนนะอย่าลืมนะทุกคนนะ เช็คจำนวน เรา นี่คือเทคนิคสำคัญเลย เขาถามเราตอบได้เลยว่าได้เท่าไหร่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เวลาการทำงานนะสิบนาทีได้งานเท่าไหร่ หนึ่งชั่วโมงได้งานกี่ชิ้นอะไรอย่างเงี้ย นะครับ ให้จำตรงนี้เลยนะจริง ๆ อันนี้เรื่องจริงเลยทุกคนหนึ่งชั่วโมง เราได้ทำงานได้กี่ชิ้น เราจะได้ตอบเขาได้ นับชิ้นงานที่เราผลิตเราทำไปว่าได้เท่าไหร่แล้ว เหลืออีกเท่าไหร่ทำไปได้เท่าไหร่ ประมาณนี้เช็คแล้วก็นับจำนวน แล้วก็ดูเวลาการทำงานว่าทำชั่วโมงได้เท่าไหร่กี่ชิ้นกี่อันอย่างเงี้ยนะครับสำคัญเลย ไม่ใช่ว่าก้มหน้าก้มตาทำอย่างเดียว ไม่เช็คไม่ดูอะไรทำมีหน้าที่ก็ทำก็ทำอย่างเดียวไม่ใช่นะครับ การเช็คงานดูงานมันก็ ควบคู่กันไปกับการทำงานของเราอยู่แล้วนะครับ ทุกคน เทคนิคเล็กๆน้อยๆอยากจะฝากนะครับ มันเป็นข้อดีเลยนะ เพราะว่า ถ้าเราได้อย่างนี้แล้วเขาถามเราตอบได้ว่าได้เท่าไหร่ เหลือเท่าไหร่อย่างเงี้ย เขาก็หัวหน้าเขาก็จะมองว่าเราว่า เออ เรารอบคอบ เรามีการ เช็คการรายงานการดูงาน แต่ว่าอีกเรื่องหนึ่ง อย่าทำเร็วจนเกินไปนะเดี๋ยวมันจะเหนื่อยเราเดือดร้อนเรานะทุกคนเหนื่อยจริง สมมุติว่าปกติเราทำแบบเรื่อยๆเฉยๆชั่วโมงหนึ่งได้สักสิบชิ้นอย่างนี้นะ ชั่วโมงหนึ่งได้สิบชิ้น ถ้าเราเร่งทำจริงๆอ่ะ ชั่วโมงหนึ่งได้ยี่สิบชิ้นอย่างเงี้ยนะครับอย่าไปทำนะครับมันจะเหนื่อยให้ทำปกติ เพราะว่าถ้า หัวหน้าหรือเท่าแก่ถ้าเขาจำว่าเราชั่วโมงเนี่ยสมมติชั่วโมงได้ยี่สิบชิ้นอะทำแบบเร่งๆนะเราก็จะได้ทำแบบนี้ตลอดไปนะครับมันคือการล็อกสเปคตายตัวไปเลย อย่าไปหาทำอันนี้เรื่องจริงนะครับมันเหนื่อยทำไปเรื่อยๆชิวๆแบบถ้า หัวหน้าหรือเท่าแก่เดินมา ก็ให้ทำเป็นเหมือนทำเร็วแต่ว่าจริงๆแล้วเราก็ทำปกติของเราแหละนะครับ เหนื่อยเราด้วยแล้วก็บางที เพื่อนร่วมงานก็เหนื่อยด้วยนะแล้วก็ทุกคนนะ ประมาณนี้แหละเทคนิคการทำงานในโรงงานนะครับ ดูงานเสียงานอะไรอย่างเงี้ย อ๋อร้านร้านตัดผมตรงนี้มีมีคนเข้าอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะไป กดตังก่อนนะครับ ว่า จ่ายเนี่ยร้านตรงนี้นะครับ มีคนนั่งอยู่ ถ้าจ่ายด้วยบัตรก็ประมาณสัก หมื่นวอนแต่ว่าจ่ายเงินสดแปดพันวอนนะครับเดี๋ยวผมจะไปกดเงินสดก่อนดีกว่า ช่วงนี้ก็เริ่มจะมืดช้าลงแล้วนะครับเพราะว่ามันอากาศก็เริ่ม เริ่มดีขึ้นเริ่มอุ่นขึ้นนะครับ ไม่หนาวเท่าไหร่ ขอบคุณนะครับน้องๆเพื่อนๆที่เข้ามารับชมมาติดตามนะครับผมทั้งคนใหม่คนเก่านะ น้องๆเพื่อนๆนะครับผม ขอบคุณมากๆนะครับ นี่คือบรรยากาศในตลาดช่วงเย็นนะครับผม แถวนี้นะครับตอนแรกผมก็ว่าจะนัดกินข้าวกับพี่ทองมินอีกแต่ว่ายังเดี๋ยวก่อนดีกว่านะครับรอรอเงินเดือนออกก่อนดีกว่า เมื่อกี้ผมก็ไปกดเงินแล้วนะครับ เดี๋ยวจะไปร้านตัดผมต่อเลยก็ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับ เทคนิคการทำงานในโรงงานนะครับผมอย่างที่ผมบอกไปนั่นแหละนะครับทำยังไงก็ได้นะครับ ให้รู้สึกว่า เราไม่ใช่แค่ทำ ตามหน้าที่เฉยๆอย่างเงี้ย ทำแบบ ใส่ใจนิดหน่อยนะครับไม่ต้องมากนะครับนิดหน่อยใส่ใจนิดหน่อยแค่นั้นเองในในหน้างานนะครับ ทำเหมือนขยันเหมือน อะไรอย่างเงี้ยนะครับ พอไม่น่าเกลียด <laughs> ถ้าใครขยันมากขยันให้เขาเห็นนะครับมันก็เป็นผลดีนะทุกคนนะ เถ้าแก่คนเกาหลีเนี่ยเขาชอบนะครับเข้าช้าไอ้อะไรนะ เข้าเร็วเลิกช้าอย่างเงี้ยที่ไหนเขาก็ชอบ <laughs> แต่ว่าคนทำงานมันก็ไม่ชอบนะ แต่ว่าคนเป็นเถ้าแก่เขาก็ชอบนะครับถ้าใครทำได้มันก็ไม่เหนือบ่ากว่าแรงก็ทำไปไม่เสียหายอะไรนะครับ ออกหลังห้านาทีสิบนาทีอย่างเงี้ย โอเคครับ เดี๋ยวผมจะเข้าร้านตัดผมก่อนนะครับทุกคนคลิปนี้ก็สั้นๆนะครับสั้นๆแค่นี้นะครับผม ไม่มีอะไรมากไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ อ๋อว่างพอดีนะครับนี่นี่ร้านตัดผมนะครับได้คิวว่างพอดี แต่ว่าผม ชอบเจ้าของร้านตัดดีกว่ามากกว่านะครับเพราะคนช่วยอ่ะไม่ตัดไม่ไม่ถูกใจเท่าไหร่เดี๋ยวผมตัดผมแป๊บนึงนะครับไม่ได้ถ่ายในร้านนะครับผม เรียบร้อยครับทุกคน เป็นยังไงบ้างทรงผมใหม่ สั้นเลยนะครับ เดี๋ยวจะกลับแล้วครับผม กลับเลย ตัดผมเสร็จแล้วก็กลับเลย วันนี้ไม่ซื้ออะไรนะครับมันจะค่ำก่อนนะครับแต่ว่าไปกิน ไข่เจียวไปกินอะไรก็กินก็ไปก่อนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมค่อยออกไปตลาด นะครับไปหาซื้อมาของมาทำกับข้าวนะครับโอเคครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ